ส่งเอกสาร แค่มีบาร์โค้ดตัวเดียวชุดนี้ชุดเดียวเนี่ย ชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยแล้วก็เครื่องปิ้นเนี่ยเออ เอาชุดหน้าบ้านออกมาเนี่ย ชุดหน้าบ้านออกมาเนี่ยแค่นั้นล่ะ แล้วก็มีเครื่องปิ้นเอกสารตัวเดียว อ่าล่ะ แค่นั้นล่ะชุดนี้ชุดเดียวเลย รวมแล้ว ตัดตัวนั้นออกไปเกตเวย์ออกไป เข้าใจไหมอ่า ว่าสั่งกูสิย่านบ่เนาะเออ สู้ไปเฮ็ดไว้ เบิ่งนานไว้รอดเห็นไหม คิดถึงเธอทุกที่จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว เออใส่งบเท่าไหร่หัวละเท่าไหร่ ปฐมนิเทศสู้ สิเปิดอยู่เร็วๆนี่เออ เอาอาคารไหน เอาอาคารไหน ผู้ใดขึ้นไปเว้า ขึ้นไปเว้าไหม อ่า ฝึกเว้าแล้วเนาะสู้ต้องฝึกเว้าแล้วเนาะเออ ตัวหนังสือเท่าไหร่ ตัวหนังสือเอาสักตาสูมันตาขี้กระลืนก็เจ้าเอิญ เอาจากสิบแปดหรือเศร้าเอาออกมา แต่งออกมา อ่า เอาอาคารไหนเก้าอี้ก็เออเตรียมไว้ บ่แม่นล่ะอายุอัญญะอยู่ เข้าใจไหมการเตรียมงานเตรียมก้อนจากมือบ่ได้รู้จักซ้ำผู้ลังคนเหรอ ราชภัฏสกลนครลูก เข้าใจไหม แยกพี่คุ้ยออกมา คุยกับอาจารย์ครับนิสิตมอท่อเอาพี่อิ๋วยังก็ได้ เอามองนี่เออบักซักมันแนะนำเอามองนี่ บ่แล้วเวลานั้นจ้างอาจารย์อยู่โรงเรียนนี่ไปนั่งให้ แค่ไปส่งเอกสาร ใบสมัครใบยัง เวลานั้นหาลังเทื่อซัวไปรษณีย์มันที่เข้าไปฮอด พูดอ่ะจักกิโล บ่เราไปร่วมไว้นี่ก่อนครับครับ ไปร่วมไว้นี่ เพราะว่าบักซักมันบอกแล้วว่าตะกี้มันเรียนหนังสือ ไปดิเด้ไปศูนย์คำกิ่งนี่แหม เขาจะไปไปศูนย์คำกิ่งของเฮานี่เขาจะไปอันนี้รอจออุดรธานีนี่ ไปศูนย์คำกิ่งเลยส่งศูนย์คำกิ่งมาต้องส่งไปรษณีย์ แล้วเวลาไหนเพิ่นลิงก์ข้อมูลไปเข้าตัวพุ่นโดยตรงเลยเวลา บักซักยังบอกลิงก์ผ่านดาวเทียมหรือลิงก์ผ่าน สายโทรศัพท์ธรรมดาหรือสายออปติกตะกี้สายออปติกมันได้มีหลายซ้ำสายใยแก้ว แล้วที่นี่นะสายใยแก้วซุเบิ่งนี่นะ การลิงก์ผ่านสายใยแก้วจากดงเข่งเข้าไป นนทบุรีต้องแล่นยาวเลยนี่ลิงก์สายตรงเลยนี่เขาจะเอิ้น แล้วถ้าลิงก์ผ่านดาวเทียมก็คือ อของดงเข่งนี่ต้องติดจานดาวเทียมไว้ตัวนึงแต่บักสร้างสิปักหมุดไว้เล่าของพี่นี่หมุกแอร์ แอร์ดงเข่งเนี่ย บ่แล้ว เข้าใจไหม ปวดขี้อีกแล้ววะ อ่า มันปักไว้ผู้พันเพชรหนองซัก เข้าใจไหม อ่าปวดขี้ชิบหายเลย เราอำพลลำพูนนี่เนี่ยนักล็อกเกอร์รู้จัก เวลาเธอไม่อยู่ ฉันนี้ ลึกๆในใจ ทุกครั้งที่เริ่มเริ่มล้นเมื่อไหร่ ฉันคล้ายจะเริ่มแพ้ใจตน และตอนนี้มันยังพอทน และวันนี้มันต้องการฝืนทน นั้นโลกยังสับสน ตายมันล้นร้อนสิ้นดี หากวันนี้ได้รักเธออีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนี้ให้กับใจ ฉันไว้ นี่แหละกูไปไว้ ปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้
รู้ไหมพอกำลังใจฉันหมด เหมือนรถถูกทิ้งไว้นานๆและแม้ใครลองมาเติมน้ำมัน รถนั้นอาจเริ่มแล่นไปไกล และตัวฉันมันก็พอกัน จากวันนั้นมันต้องการน้ำใจ ต่อชีวิตให้มันอยู่ไหว กำลังใจฉันไม่มี หากวันนี้ได้รักเดิมอีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจฉันไว้ ฉันนี้คงไม่ตาย ก็ขอเพียงกลับมาคืนมาดังเดิม แค่มาเติมน้ำใจให้หน่อย ให้กับใจที่มันเลื่อนลอย และตัวฉันมันก็พอกัน จากวันนั้นมันต้องการน้ำใจ ต่อชีวิตให้มันอยู่ไหว กำลังใจฉันไม่มี หากวันนี้ได้รักเดิมอีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจ ฉันไว้ ฉันนี้คงไม่ตาย หากวันนี้ได้รักเดิมอีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจ ฉันไว้ ฉันนี้คงไม่ตาย ฉันนี้คงไม่ตาย ฉันนี้คงไม่ตาย
เปลี่ยนคนนั้นว่าเออ เออ มันมีหมู่บักสักอยู่ แล้วทีนี้โปรแกรมที่เราจะอบรมภายในตัวเขตอำเภอเมืองตามอำเภอต่างๆนะเออ สู้จะไปอยู่ของข้าเจ้าได้ป่ะทีนี้เออออกโดยผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ใดล่ะ การรับ บาสเกตบอลตัวนี้ก็ไม่ได้บรรจุบ่เห็นบ่ ถือว่าบรรจุเข้าบัดนี้ ฮะสมัยไรโรงเรียนประจักษ์นี่บักข้าด้วยบัดนี้บักแล้วออกเห็นบ่น่ะ เห็นบ่ ไม่ออกแค่อย่างเอา มันก็ต้องมีข้อโต้แย้งไปแล้วเนาะเออ เข้าใจไหมล่ะ แม่นว่าเอา เขาจะเขาจะว่าเจ๊งกันตัวเนาะเออแม่นว่าสั่น เข้าใจไหมล่ะ เอาขึ้นมาคุยกันด้วยเนี่ยเอาไหมสู้บรรจุเข้าไปเอา มันเป็นกีฬาสากลอยู่แล้วเออตัวกีฬาสากลเราต้องบรรจุเข้าไปเป็นหลักสูตรของวิชาการ ของวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือวิชาพละศึกษา พละศึกษากับพลานามัยก็ตัวเดียวกัน เห็นไหมดูไอ้ศักดิ์มัน ตอนที่มันสอนลูกมันส่งในระดับอก ลูกนี้จะหนักแล้วก็แรง และเวลารับต้องรับสองจังหวะปั๊บ รับมือเดียวแล้วก็อ่า เห็นไหมเพื่อนทำไว้ แล้วทีนี้ไปดูไมเคิลจอร์แดนนั่นทีนี้ ตัวนี้เราลงทุนลงทุนอยู่ไม่รู้กี่ตัว อยู่กับใครไม่รู้ อยู่กับ ข้างนอกใช่ไหมเออลงทุนไว้เออ แล้วนี้เราบักศักดิ์ วันเสาร์อาทิตย์มันจะเข้าไปให้ผู้ต้องขัง เล่นบาสเกตบอล อ่า บรรจุเข้าไปเลยเออซื้อแท่นบาสไปพวกมันน่ะ แท่นบาสเขาสั่งเลยทีนี้สั่งเลยสั่งด่วนเลย แล้วดูตอนนี้มันมาส่งสกลนครนะ รถหกล้อนะ ได้แค่นั้นนั่นน่ะเดี๋ยวก่อนเอาออกมาก่อน ตอนนั้นน่ะกูอนุมัติ กูอนุมัติ แท่นบาส แท่นบาส บาสเกตบอล พวกเองจำได้ไหม สกลนครขึ้นมาเป็นจังหวัดใหม่ นะ ดูโรงเรียนบ้านโกยวันนั้นนะ กูกำลังเล่นกีฬาหรือทำอะไรกูยังไม่รู้เลยหรือกูกำลังกูกำลังคาบไม้บรรทัดอยู่กูยังไม่รู้เลยนะ สกลนคร แล้วทีนี้กูเป็นห่วงนะนครพนม นครพนม เมื่อกูเป็นห่วงนครพนมเสร็จปุ๊บ คณะรัฐบาลไทย เฮ้ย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  มึงเอาดีแล้วบักซักเขาเจ้าว่าเออ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะมันมีอยู่แล้ว <coughs> บวกอีกแปดจังหวัดบวกสามจังหวัดที่สามจัง คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สุยปากแนวนี้ ไว้ไล่ ไว้ไล่ การทุจริตของเจ้าหน้าที่ข้าราชการของรัฐ แล้วสุไล่เบิ่งดีๆ สกลนคร รถหกล้อ ได้แทนบาทซ้ำนี่กูเลยบอกกูเลยถามถามถามพ่อพ่อกูจะอยู่ไส กูเรียนหนังสืออยู่เป็นเด็กน้อยพ่อพ่อ จักจักอยู่ไส เจ้าเจ้าเอาไปฮอดนครพนมบ่ แท่นบาท เอาไปซ้ำนี่ก่อนมาสั่นจักมันผู้ใดเว้า รถหกล้อเด้อน่ะ แกแท่นบาทมาเมืองสกลนคร สู้เบิ่งเอารถสมัยตะกี้ซ้ำนี่ก่อน